Partition แบบ slim ที่มาพร้อมกับทีวีและชุดเบาะ VIP ใน Benz Vito ครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Mercedes-Benz Vito คันนี้ต้องบอกว่าสวยงามสุดๆครับแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายก็ไม่แพ้กับความสวยงามครับวันนี้ Partition ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ slim นะครับแล้วก็สีของตัว Partition ตัวนี้นะครับลูกค้าเราเลือกเป็นแบบ Custom ให้เป็นแบบ Two Tone นะครับจะเห็นว่ามันเป็น Mirror Match กับตัวชุดเบาะ VIP ที่ลูกค้าเลือกด้วยเช่นกันครับชุดเบาะก็จะมีความเป็น Two Tone ด้วยกันก็คือจะเป็นสีเบจตัดสลับกับสีน้ำตาลนะครับชุด Partition ก็จะเป็นสีเบจตัดสลับกับสีน้ำตาลด้วยเช่นกันครับ Partition ตัวนี้ครับเป็น Partition แบบ slim แบบ slim ก็จะในส่วนของพื้นเนี่ยฮะจะเห็นว่า legroom ตรงเนี้ยส่วนตัวผมสูง 180 นะครับก็ยังสามารถนั่งได้แบบสบายๆนี้นะครับกับ Partition แบบ slim ประโยชน์ของ Partition แบบ slim เนี่ยเราจะได้พื้นที่ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยเพิ่มขึ้นและยังได้ความเป็นส่วนตัวอีกเช่นกันครับตัวนี้เขามาพร้อมกับจอทีวีขนาด 40 นิ้วนะครับสำหรับ Partition ตัวนี้และ Partition ตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งการได้ด้วยรีโมทนี้เพียงอย่างเดียวนะครับตัวนี้ผมจะสั่งให้ตัวกระจก private ขึ้นมานะครับตอนนี้ก็คือกระจก private นะฮะถูกขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็กระจก private ตัวนี้นะครับเขายังมีออปชันที่เราสามารถให้ความเป็น private ก็คือเป็นกระจกขุ่นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการมองทัศนวิสัยของคนขับด้านหน้านะครับเราเพียงแค่กดปุ่มเดียวครับนี่ครับ ก็จะเห็นทัศนวิสัยของห้องโดยสารที่เป็นคนขับด้านหน้านะครับแบบนี้ครับผมและเมื่อเราต้องการ private เราก็กดอีกปุ่มหนึ่งครับ ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นกระจกทึบนะครับมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกออปชันหนึ่งนะครับนั่นคือเป็นตัวทีวีนะครับก็ถูกสั่งการด้วยรีโมทด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้เป็นทีวี Android นะครับดูหนังฟังเพลงหรือ Netflix ความบันเทิงต่างๆรวบรวมไว้ในตัวจอ Android ตัวนี้ตัวเดียวครับและเบาะชุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าความสะดวกสบายอย่างที่เรา present ไปในทุกๆคลิปนะครับตัวนี้คือเบาะที่เป็นเอกสิทธิ์ของทางร้านเรานะครับ THIRDDAY auto parts ชุดนี้คือเบาะไฟฟ้า VIP ปรับแบบ 10 ทิศทางครับทางด้านซ้ายของผมนะครับก็จะเป็นตัวเท้าแขนที่สามารถสไลด์มาเจอกับจอทัชสกรีนที่สามารถควบคุมเบาะได้ทุกอย่างผ่านตัวจอนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถปรับแบบ manual นะครับปรับแบบ manual นั้นจะอยู่ตรงด้านข้างเบาะนะครับเดินหน้าถอยหลังหรือเอนขึ้นเอนลงก็สามารถปรับผ่านตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ สไลด์มาที่ฝั่งขวาฮะก็จะเจอกับตัว wireless charger นะครับตัวนี้ก็สามารถเอาโทรศัพท์มาวางแปะทับได้เลยครับแล้วก็ ที่สำคัญคือเบาะตัวนี้ครับ cutting ของการตัดเย็บต่างๆ หรือรูปแบบของตัววัสดุนะครับ ต้องบอกว่าพรีเมียมสุดๆครับ ตัวนี้เราคัดสรรมาอย่างดีแล้วครับสำหรับตัวชุดเบาะและตัว partition ด้านหน้าครับผม แล้วต้องบอกว่าเบาะด้านหลังก็ให้ความสะดวกสบายไม่แพ้กันครับ ผมสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ เดินหน้าถอยหลังเอนขึ้นเอนลงเนี่ยผ่านตัวจอทัชสกรีนตัวนี้ได้เช่นกันครับ ให้ความสะดวกสบายแบบขีดสุดเลยครับ แล้วก็สีหนังนะครับยังตัดให้เป็น mirror match กับทางด้านหน้าครับทั่วทั้งคันนี้ก็คือจะเป็นสีเบจตัดสลับกับตัวสีน้ำตาลเช่นเดียวกันครับ ด้านหลังก็นั่งสบายสุดๆ ไม่แพ้กันครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการอัปเกรดภายใน Mercedes-Benz Vito ในรูปแบบนี้นะครับหรือจะเป็นในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Partition นะครับเบาะนะครับหรือพื้นไฟเพดานออปชันต่างๆเนี่ยเรามีครบจบพร้อมให้บริการครับที่เดียวที่เราครับ THIRDDAY auto parts ครับผม